บาบูก่อนพาน้อง
แล้วน้องกลัวเหรอคะ
ครับ
ต้องอะไรนะคะ
ไม่อยากต้องปิดบาบูแม่พาจะร้อง
แล้วถ้าปิดประตูฟ้าจะร้องอีกไหมคะ
ยกอีก
เอ้า แล้วจะปิดทำไมล่ะคะ ถ้าปิดแล้วฟ้าก็ร้อง
ไม่อยากต้องไปปิด ไม่อยากต้องไปปิดบาบูพาน้องยังไปปิด ยังไปปิดเองปิดไม่ได้
กลัวฟ้าร้องค่ะ ก็เลยต้องไปปิดประตู เก่งมากค่ะ มาเก็บของเล่นเร็วมา เดี๋ยวแม่เอานมให้กินนะคะ
คะ
กินนมอีกไหม
กิน
อ้าว กินนมอีกเหรอคะ แล้วมีแฟนหรือยัง
มีแพ้แล้ว
มีแฟนแล้วแต่นมก็ยังจะกินอยู่ ยกไปเก็บสิคะ ไหนน้องไปเก็บตรงไหน
แก่ ตังกะอี
เก่งค่ะ เล่นแล้วเก็บเรียบร้อย
นี่ทำไม่หยุด
ไม่หล่นน้องทำได้แม่รู้ว่าน้องเก่ง
ไม่หยุดกันเลย
น้องวางบนพื้นสิคะลูก วางบนพื้นเร็ว
ฮะ
เก่งแล้วค่ะ เก่งแล้ว เอามาเอาบ้านน้องไปเก็บ เอาบ้านน้องไปเก็บนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คนเก่งของแม่ เอามาเลย หอมแก้มก่อนเดี๋ยวแม่ไปทำนมให้ <laughs>